โอ้ยตัวไม่โคตรใหญ่เลย
สวยนะครับ
นะครับ
ครับผม
เก็ดข้าวเม่าไซส์เบิ่มเบิ่ม
เยี่ยมลูกอ่ะอุ้ย
ปลาอะไรอะ
กินกินเกินนะครับตัวนี้กินไม่เกินครับ
ไอจวดมาแล้วครับผม
จดมามาครับโอ้ยตัวหมาดเลย
โอ้โห ไอเบนมันเอาแล้ว ซุ่มมานานเอา
โอ้ยฝ่ามือ
ตัวเดียว
กูเฮีย เดี๋ยวเพื่อน
เดี๋ยวเพื่อนเลย
ไม่ใช่วะ
มันจะหลุดไหม
เจ้าของ
นี่ครับปลาทูของแท้ทูสายครับ
เนี่ยครับ ตอนนี้มาซื้อเหยื่อนะครับซื้อเหยื่อเหยื่อกุ้งสด ไม่มีกุ้งเป็นนะถ้ากุ้งเป็นเหมาะเลย
หายากจริง
กุ้งเป็นมีแต่กุ้งตะตาเลยพี่กุ้งขาวแบบนี้ไม่ค่อยมี
มาแล้วครับตอนนี้เหยื่อกุ้งเป็นห้าสิบบาท
เดี๋ยวลองไปตีเหยื่อปลอมเล่นก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะได้เปล่า เออ
อยู่เพื่อนเอาด้วย
ลองดิลองดิ เดี๋ยวลองตีเล่นๆนะครับเดี๋ยวจะไปตกที่ทะเล
สักสิบไม้
เออสักสิบไม้ ลองเอาแป๊บโคสีส้ม
สีส้มลองดูนะครับว่า จะวินหรือเฟล
แป๊บโคแจ็คแป๊บโค โคตรเท่เลยวะ ตีเล่นๆนะครับสักสิบไม้ขำๆเดี๋ยวรอไปตกปลาทะเลกันนะครับ เย็นนี้ตกปลาทะเล ไปดีกว่าครับไปตกทะเลกินบ้านเราดีกว่า
ไปทะเลดีกว่าครับไปที่ของเราดีกว่า
<laughs>
อันนี้ต้องหาอีกเยอะ
โอเคครับ
ครับ
สวัสดีครับ ต้องเดินไปสุดนู่นนะครับ วันนี้ก็คนมาตกเยอะอยู่ แต่เขาว่าไม่ค่อยได้เพราะว่าน้ำมันนิ่งนะครับ ใช่ไหมเบน
ถูกต้อง
ตรงนี้ก็ถึงแล้วนะครับผม
ครับ
นี่ ครับวันนี้พบกับบันทึกชีวิตนะครับ วันนี้มาตกปลาที่ประภาคารที่ไหนไม่รู้นะครับ
ดูไม่ออกตรงนี้เขาไม่ได้บอกหมายนะครับว่ามันคือที่ไหน
แต่มีคนแนะนำมานะครับว่า มาเรื่อยๆเคติดต่อตามมายอด โอ้ยกินแล้วอ่ะ ปลาอะไร
หัวแป้นนะ ตรงนี้มาทุกวันเลยนะ
<laughs> ว่างนะ เฮ้ยเบนกินแล้วมั้ง
เฮ้ย
น้อยน้อยไหมวะ
ตีหนีไปที่ เฮียบาอะไรวะ
ไอ้แป้น
เฮ้ยเป็นอีกแล้วอ่ะ
ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่เว้ย
โอ้ยตัวไม่โคตรใหญ่เลย
สวยนะครับ
ไอ้ทรายปลาทรายเห็ดโคน
สวยนะครับผมไปสวยสวยนะครับ
มาครับหนึ่ง หนึ่งแต้มนะ
หนึ่งแต้ม
ไอ้แป้นไม่นับ
ครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับผม
ครับ
ว่าจะมีอีกไหม แต่น่าจะมีตัวนะเพราะว่า เพราะว่ามันอยู่เป็นฝูง
อ่า อยู่ครับอยู่
อยู่อยู่ครับ อยู่ครับนะอยู่ครับ
ได้ชิวครับนะ วายแป้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ไอ้ท้าย
อันนี้ภาษารู้เลยอะ
รู้เลย แบบเนี้ย
โอ้ หม้อแต่ก้อย
รู้เลยเป็นไอ้ท้ายอ่ะ
เหยื่ออมยาก ตัวที่สองนะครับ
รู้เลยเป็นไอ้ท้ายแม่งสุดวุ๊บตัวนี้เลย
รู้ละ รู้เรื่อง เยี่ยมมึงตีไปเมื่อกี้
ใช่ตีไปก็แดงเลยอ่ะ น่าจะไปลงบนหัวมันครับ
นะครับผมคุณตั้มบ้าหาปลานะครับ ทักทายแฟนเอ้ยทักทายแฟนคลับนะครับ บกมือ โอเคครับเดี๋ยวย้ายที่หน่อยนะครับคุณเบนซ์ เดี๋ยวย้ายไปตกฝั่งนี้ดีกว่าครับ น่าจะเบา คลื่นกระแสน้ำอะไรนะเพราะว่ามันเป็นแนวกั้นคลื่น โอเค นี่นะครับก็ย้ายมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ น้ำนิ่งๆ
แป้นนะ โอ้
<laughs> ประเดิมด้วยแป้นครับว่า
ครับ
นี่มาแล้ว
ครับผมตั้มบันทึกชีวิตนะครับ <coughs> นี่ครับ
<laughs> พี่ตั้มบันทึกชีวิตนะครับตั้มมาหาปลานะครับอยากได้ดูช็อตสวยๆนะครับไปที่ช่องบ้าหาปลาได้นะครับ
นี่ครับ ครับผม
เก็ตข้าวเมาไซส์เบิ่มๆ
รู้สึกว่าปลาตอดนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรลองบิดดีไหม ว่าไงบิดดีไหม
ลองเลยวัดไปเลย
เอาเลยนะ
ครับ
หนึ่งสองสาม ไม่มีครับ พลาด
แต่มีตัวตอนนะ
มีมีต่อเมื่อกี้ตึ๊บๆเพราะว่าวางคันยอนเฮ้ยติดครับ
ครับ
ตัวเล็กโอ้โหเยี่ยสายตัวนิดเดียวเอง
นี่ ว้า
มาสายครับ
เฮ้ยฝั่งนี้เลยเฮ้ย
ครับ
เฮ้ยฝั่งนี้เฮ้ย
ครับมาสายครับ
<laughs> ของผมแดกครับแต่ว่าตัวปอย ตัวตัวเดียว
จะยากอะไรไอ้นายนี่ เอาตัวหอเบนมาเกี่ยว ตัดต่อ ยากอะไรอะ
ตอนนี้นะครับ ไม่มีปลาแล้วนะครับ ตรงนี้
ใจเย็น เอ้ย
พี่ไม่ได้ทันมองเลยเว้ยอันจริงอะปลากินเหรอวะ
มากิน
จริงเหรอวะ
เกียร์
เดี๋ยวลองบิดเลยนะ
ดูโหวิวสวยจัด
อุ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ย ติดจริงอะ
บิดจริงเอ้ยติดติดได้ได้
ติดติดจริงอะ
ได้ตัวครับได้ตัวครับหืมลองเกือบติดกลับครับ
อุ้ย
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่จริง
อุ้ย เฮียตีกลับปึ๊กปึ๊กเลยได้ยินปะ
อุ้ยอุ้ยเยี่ยมสู้อะอุ้ย
ปลาอะไรอะ
ไอ้นี่เก่งขมเอาครับ
เกกะเมา เชียเกกะเมาไซส์สวยสองตัวแล้วเนี่ย
อ่านมานะ
ตากแล้วตากแล้วแต่ว่า ครับตั้งแต่ ย้ายไปตรงนี้ได้ได้ได้บางอย่างครับ
ยังเลยครับ
ยังเลยนะโอเคแต่พี่ตั้มมาได้หลายแต้มนะครับพอย้ายมาตรงนี้นะครับ
ไอ้เหี้ยสองไม้เอง
คุณมาแย่งดวงครับ
สองไม้เอง
นั่นแน่
สองไม้เอง
นี่ครับบรรยากาศครับพี่น้อง
สองไม้หนัก
แล้วเอาเลย เฮ้ยมันกินตาแต่กัน
อุ้ยเชี่ย กินขามือเลยว่ะเมื่อกี้
โอ้โห
กินครับกินครับไอ้เชี่ยเมื่อกี้กินขันงขันงงเลยยังจับขันอยู่เลยหลุดเปล่าวะ แต่ปั่นมาเบาแล้วนะ
น่าจะหลุดแล้วแหละ
โอ้เชี่ยเชี่ยสู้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 
เป๊กๆอ่ะเออ
มีตัวปะ
มีมีเนี่ยว่า
โอ้โหเก็บข้าวเมา
โอ้เฮียเก็บข้าวเมาเข้าเป็นฝูง
โอ้โห อีกแล้วครับ
ตีที่เดียวกันเลย
สวยจัด
เชี่ยเหี้ยมันนะ โอ้ยเฮียกู
คุณต้อง
กินกินเกินนะครับตัวนี้กินไม่เกินครับ
อืม อืม อืม
ให้ดูความอุดมสมบูรณ์
คุณนั่นเนาะ
อืม
อ๋อ
สวยจัด
นี่คือพวกปลากระบอกแน่ครับ อาจจะใช่ ใช่ป่าวะ
อืม
อาจใช่กระบอกตอนเย็นมันเล่นน้ำเพราะข้างหิน อาจจะมีส่วนปลากระบอก
ได้
ต้องเป็นแหเอาละเอาเลย
เบโจมั้งอ่ะ
ผิดไหมนะ เฮ้ยไปไหว
ดีดี
เออนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะสู้เดี๋ยวมันจะกดลงหินนะ
นี่
ไอ้ไอ้นี่แหละปลาเดิม
ไอ้เมา
เก็บข้าวเมา
โอ้ย อุ้ย
แรงไหม แรงดี
ชอบเลยชอบดิชอบดิไอ้เหี้ยเบตัวเองไม่แดกอะ
เฮ้ย
ชอบเลยไอ้เหี้ยชอบเยอะ
แกติดหินนะเว้ย
โอ้ย
อุ้ยโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอาขึ้นมาก่อน
โอ้ย มันปลาอะไรวะ
ไอ้นี่
ไม่ใช่ข้างปลาด้วย
ไอ้จวดไอ้จวด
ไอ้จวดแดกแล้ว ไอ้จวดมาแล้วครับ
ไอ้จวดครับจวดขวามาครับ
ไอ้จวดมาแล้วครับผม
จวดขวามาครับ
โอ้ยตัวยังหมาดเลย
โอ้โห
มุ้ยจวดเข้า
จวดเข้าจวดเข้า
วัวไม่ต้อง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 ย้ายหรอกจวดเข้า
มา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 
นี่เลย
สวยจัดนะครับ
ปลาจวดครับ
เบ็ดพี่ตั้มนะครับ
ไปปลาจวดเข้าวะ
แดกอีกแล้ว
กินครับตัวไม่ใหญ่ครับ
พอเลย
ไอ้นี่ครับไอ้แป้นครับ
อ่า น้องแป้น
จวดไม้แป้นตามครับ
อ่า อุ้ยอะไรวะ อะไรวะ
อุ้ยไอ้นี่ไงจวดไอ้ดุกไอ้ดุกทะเล
เฮ้ย
ไอ้จวดไอ้ไอ้ดุกหรือว่าอะไรวะไอ้ดุกไอ้ดุก
เฮ้ย ไอ้โกดเปา
ไอ้เหี้ยแล้วไม่ไม่มีผ้าอันตรายนะ มันมีเงี้ยงจำไม่เป็นนะเนี่ยไอ้ดุกไอ้ดุกมีพิษนะ เฮ้ยดูก่อนนี่เป็นว่าไอ้ดุกกิน
ไหนดูดิเบน
ไอ้ดุกครับ
โอ้ย
ไอ้ดุกใช่ไหม
ดุกดุกพี่ดุก
เฮ้ยไหนไหนอันตรายอย่าเข้าไป
ดุกทะเล
มันมีเงี้ยงมีเงี้ยง
ปลาดุกทะเลเบือกเบือก
มาลุยล่อตัวใหญ่เลยเว้ยเบน
ด้วยเหี้ยร้องอย่างว่าเลยละ ไอ้ดุกไอ้ดุก
เออเอาตัวใหญ่ยังมาเบน นี่ ไอ้เบนมันเอาแล้วซุ่มมานานเอา
หลังจากที่เงียบหายมาหลาย
ชั่วโมง
หลายชั่วโมง
นี่ได้แล้ว
นี่ครับเมื่อกี้ไป ไปผูกเบ็ดใหม่มานะครับเป็น
ครับสูตรสูตรใครครับ
สูตรพี่ตั้มของครับพี่ตั้มบ้าหาปลานะครับเมื่อกี้
เออ
ไป ผูกเป็นเบ็ดตาเบ็ดเบอร์ห้านะครับ
เบอร์ห้ากินดี
กินดีใส่หน้าเป็นเอ็น
โอ้โห
ครับ
อันนี้ อันนี้ปลาปลาดุกนี่อันตรายใช่ไหมครับ
อันตรายครับนี่ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเขาปลดนะครับเดี๋ยวให้พี่ตั้มบ้าหาปลาปลด
ครับ
เรา
แต่ต้องรอรอรอผ้าก่อน
รอผ้าก่อน
โอเคไม่พลาดอย่าไปจับนะครับ
แต่ไงบ้างพี่
ปลากิน
เฮ้ย
ปลากินไหม
เย
ไอ้เหี้ยมันเยอะกว่าโคตรไวเลยนะไอ้เหี้ยตัว
้
ตีผมตีใกล้ๆนี่
ใหญ่ว่ะ โอ้ตีใกล้ๆเลยเหรอวะ
ตีใกล้ๆเลย
เออใกล้ๆ
โอ้โหโคตรหมานเลยพี่ตัวยังใหญ่อะปลาทราย
ตัวใหญ่อยู่ใกล้นะเว้ย
ปูปลาทรายตัวยังใหญ่อะโอ้ยดูฝ่ามือ
ดูตัวเดียว
ปูอีอะ สุดยอดหนึ่งตัวนับหนึ่ง
อืม
พวกนับสามนับสี่แล้วครับตอนนี้เจ้าของช่องบันทึกชีวิตนับสอง
นับสองนับสองพี่พี่สองเออ
เอาเรื่องว่ะ
โอเค
นี่ครับ
กินแล้วเนี่ย
ปลาครับแป๊บนึงแป๊บนึงขอเท้าหลังมันใกล้เกิน ปลาอะไรไว้ไหนพอจะรู้ป่าวะ
ไม่ ไม่รู้แต่หนักมาก
อ่าไอ้สายป่าวะ อุ้ยปลาสายใหญ่ครับ อุ้ยของแท้
เฮ้ยไม่ใช่
ปลาสายครับ
ไม่ใช่
อ๋อไอ้จวดเทียนครับ
จุดเทียนนี่
จวดจวด
นี่ครับจวดเทียนที่เราตามหาครับ
มาแล้วจ้าบอกแล้ว
จวดเทียนไซส์เอาไม่ใช่จวดขอม้าว่ะ
กวนตีนขมับแม่ง
ไม่รู้แต่จวดแล้วได้สอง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 จวดแล้ว
เออไม่ใช่ที่ที่ได้ครับอันนี้จวดตัวที่สองนะครับ นายบันทึกชีวิตนะครับ
ครับผม
นี่ครับ
โคตรเฟี้ยวเลยไอ้จวดเทียนอ่ะ
รู้วะ ใช่หรอวะ
ใช่
ทำไมมันดึบๆเมื่อกี้วะ
มันงอเลย
เนี่ยได้ ได้นะครับถ้าจวดเทียนเรารู้มือครับ
เนี่ยจวดเทียนแล้วชัดเลยละ
ไม่รู้วะ
มันงอเงี้ย
แต่น่าจะเป็นตระกูลไอ้จวดแหละเอ้ย
นี่หรือไม่ใช่
ไม่ต้องบิดเลยปั่นส่วนได้เลยอะถ้าเป็นพวกปลาไอ้จงไอ้จวดอะไม่รู้ว่า
ใช่ จวดเออจวด
ไม่รู้ครับปลาอะไรครับ
ปลาตาย
โอ้ไอ้เหี้ยปลาทรายวะ
ตาย
ต้องขอโทษด้วยที่พูดเยี่ยงเมื่อกี้นี้ไปกูขอโทษบ่อยเหลือเกินมาเอากราบหนึ่ง กราบสองและกราบสาม
แม่งเอ้ย
คุยซะเยอะเลยกูไอ้เยอะเป็นงงเก่งแต่ตัวมันใหญ่ไง
ปลาสายครับปลาสายครับ
จะสายใหญ่จริงจะสายเราเนี่ย
สายมันนี่ใหญ่จริง
ใช่ไหม
เป็นมันสูงหน่อย
ปลากินปะ
จริง
ตัวใหญ่ด้วยไอ้ที่ลากคันน้องเลยตอนตอนนี้ พี่ชายไฟให้ดิพี่ชายไฟให้ไงต้องมีไฟด้วย เดี๋ยวมันไม่สว่าง ปลาใหญ่ปลาใหญ่
ใหญ่จริงใหญ่จริงมันตึกตึกนะ
ปลาใหญ่ครับปลาใหญ่ครับ
จวดเถียนมา หวังไอ้จวดกันอยู่นะครับ
ไอ้สายตัวใหญ่
อุ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเกี่ยวเบ็ดกูด้วย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาปลาสายขึ้นมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงลงหินนะ
อมปะ
อ่ะ เอาเลยเลยจัดการเลย
ใช่เอาใส่ถุงเลย
อืม ดี
เฮ้ยเอ็งเอ็งได้เอ็งได้กันทั้งหมดเลย
จัดการเลย น่ารักอะจัดการเลย ดีดูตัวเท่าหน้าพี่นายเลย
ตัวเมื่อกี้ไอ้เหี้ยมันมุดลงไป เฮ้ยตัวเมื่อกี้มันมุดลงไปนะ
มันเรียกพวกมาเลยมันบอกว่ากูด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 ช่วยด้วยช่วยด้วย นี่
อยู่อยู่
อยู่ปะ
อยู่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  ไอ้นายไอ้นายมึงอย่าเดินไปอีกไอ้เหี้ยเดี๋ยวลื่นหัวแตกมึงถอยหลังมาดิอย่าเดินหน้าไปไอ้ชิบหายซาลาย อย่าเดินเยอะเยอะป่าอยู่อย่าไปอยู่ในน้ำ เหี้ยไปเหี้ยเนี่ยมึงดูที่ตีนมึงดิลื่นนะนะเบี่ยงน้ำแล้วนะงั้นนะ
เกล็ดขโมย เกล็ดข้าเมา
โอเค
ข้าเมาข้าเมา กี่แต้มแล้วก็ไม่รู้นะครับสี่แต้มแล้วมั้งแสงคนบางคนแล้วมั้ง
ติดไหมครับติดไหม
อยู่นะ
ติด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  ติดครับตอนนี้ครับไม่ใช่หินนะครับแต่คือปลา
ปลาครับผมปลาครับผม
โอ้ เอาวะ เอาเรื่องนะครับ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยปลาหลุด
ไม่รุด
อืม
แต่ติด
เฮ้
ลื่นนะ
ติดหิน
ติดหินแล้ว
แต่ปลาไม่รุดนะ
ติดหินข้างล่างครับ
ลื่นนะ
ต้องลงแล้วครับจังหวะนี้
ลื่นอ้วน
เลื่อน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 ปลาทรายครับ
สวยครับ
คุ้มไหมเนี่ย
คุณไหมช่วยหยิบเป็ดด้วย เอาเป็ดไปก่อน ตัวไม่ใหญ่ครับตัวนี้
จับ จับหน้าเดือดหลุดนะ
ทำกูเกือบแย่ได้เชื่อ
สั่ง
อันนี้เบอร์เจ็ดเนี่ย
นี่ครับนี่ครับมันเหมือนว่ามีตาปลาตอดนะครับนี่ครับเห็นไหมครับปลาตอดนะครับดูดู
แต่ยังไม่
ตีไม่ได้เหยียบนะ
อาจจะยังไม่ได้อม
มีมีปลาตอดนะครับแต่ว่าแค่เบาๆติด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  นี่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 ปลากิน
นี่ ของแท้
ของแท้ครับ
เกือบหลุดนะฮะ
ไม่ไม่โดนไม่โดนรู้อยู่ปลามันกิน
โดน
นี่ปั่นส่วนไปแล้วไง
โลโคตรเซียนเลยตกปลาแบบเซียนอะมึงเข้าใจปะ ไม่ต้องมาถือลำแบบเอ้ยไม่ต้องมาถือคันแบบเรา เอาอะไรอะ
อุ้ย
อะไรอะข้างปานล่ะ
ไอ้นี่ไอ้จวดไอ้จวด
โอ้ย ไอ้จวดเล็ก
จวดเขามา
จวดเล็ก
อืมเขามาแบบว่าที่เราได้ เฮ้ยเฮียจวดเข้าอ่ะ
ไอ้จวดเข้า <laughs> ชอบชอบชอบ ไม่เขาจะมาล่าไอ้จวดหลายครั้งแล้วไหม
ทะเลแล้วนะ
เอ้ยสวย
เฮีย
ติดไหมนะ
ไม่รู้ อุ๊ยติด
ติดครับอ่าปลาอะไรวะไหนที่มึงว่าลองเดาดิปลาสายวะวะ จะเดินไปลึกดิเดี๋ยวก็ลื่นหรอก
ตั้งแต่ไปแล้ว
ปั่นมาเลยปั่นมาเร็วๆเลย
ปลานี้เนี่ย
ปั่นสวนมาเลย
สวยปลาสายครับ
ตัวร้อย
ตัวน้อยก็ได้
แต่ก็ได้มันอะ
อืม
ขอได้เหนื่อยครับ
<laughs> พอได้เหนื่อย พอได้เหนื่อยครับสายดีพอได้เหนื่อย
เอออ่า ได้นำโชคเล่นงี้
ปลาตอดนะครับ เมื่อกี้มีปลาตอดสายย่อนเดี๋ยวผมสับให้ดู ติดครับ นี่ครับปลาครับแล้วลูกปลาอะไรติดบอกว่า ไอ้เหี้ยมันปั่นมาแล้วเบาตอนแรกหนักนะ
ไปเล็กกว่า
ปลาสายตัวเล็กจริงด้วยครับปลาสายเข้าครับ สายแป้นครับ สายแกพันครับ นี่สายสายแบนครับ
ไอ้แป้นไม่นับนะครับ
กินแล้วนะ
ผมแล้วเนี่ย ผมแล้ว
กินแล้ว
ผมแล้ววิ่งแล้วนะ ผม นี่ นะครับมาแล้ว รู้ไหม น้ำหนักนี่อ่ะปลาแล้วอ่ะเดาด้วยเสียง
ไอ้นี่ปลาจวด
ตัวเหลือ
อืม
อุ้ยดึงดึงดึง อุ้ยตัวจริง
เย็ดเท่
ไอ้ชุกคนเสียดุบเลยด้วย
ไอ้เจ้าเทียน
อุ้ย เรื่องอุ้ยใหญ่ฟ้า
ใหญ่กว่าเพื่อน
ใหญ่กว่าเพื่อนเลย
ไม่ใช่วะ
มันจะหลุดไหม
ไอ้เจ้าขอมา ไม่หลุดหรอกตาเข้าครับ
อู้ใหญ่มาก
ใส่ตังค์ปะล่ะ
อืมดูนะ คนนี้
นี่มัน ไหนไม่ดี
ติดเบาๆว่ะแต่ไม่รู้ใช่ปลาปะ
เดี๋ยวไป
ติดติดติดมีตัว ได้ครับได้ครับปลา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  ปลากินปลากิน
เออนี่
สายปลาสาย
อืม
ตัวใหญ่ครับ
ไซใหญ่ไซใหญ่
โอ้ยเหี้ยสายสวยปลาสายอะ เอาเรื่องนะ เดี๋ยวตรงนั้นนะลื่นนะลื่นนะ ปลาสายตัวใหญ่นะครับ
เออ
ต้องลงดิ ติดไหมเว้น
โอเค
ติดแล้วเว้น
ตัวมีตัวมีตัว
ไป
ตัวอะไร
มีตัวปลา
ไม่เชื่อเบนเลยไม่เชื่อเลย
เอาเอาผ้า ผ้าผ้าอยู่ไหนผ้าผ้ามา
ไม่ไปไหนไม่รู้
นี่ผ้าอยู่ข้าง
ว้าวทรายใช่ไหม
ไม่ไม่น่าสีออกหนาวจับไหม
สายครับสายคร
โชว์หน่อยโชว์หัน่อย
บ
โอ้ยตรงนี้
สายครับ
เราดังวันเนี้ยโดนอยู่แล้ว
ไหนอยู่นี่นะ
ไอ้ไก่แล้วพี่ตั้ม
ก็ขายมากครับ
ขอใส่ไม่ได้ครับปล่อย
อืม
โอ้ยเหี้ยดูไฟมันดิ
ปลาใหญ่ไหม
ไอ้
มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม
โอ้ยสวยครับปลาท้าย
ใสสวยใสสวย I'm okay I'm okay
เรื่องสามสิบนาที
โอ้ย
โอ้ยมีนะแต่ไม่ได้เปิดไฟวะ ปลาท้ายปลาท้ายปลาท้ายครับปลาท้ายครับ สวยครับ สวยสวย สองตัวคู่ครับ
โอ้โห
นี่ครับปลาทูของแท้ทูสายครับ ปลาทูครับปลาทูปลาสายคู่ครับ
อืมอ่ะโอเคได้ได้ได้
ได้ไหม ครับผม
ได้
ไม่ใช่ปลาทรายเว้ย
โอ้ย
อะไรวะ
ไอเป็น จวดปะ ไม่ได้ไอ้แม่งก็แป้นเลย เฮ้ยสาย
ทรายเล็ก
มันคือปลาทราย
ปลาสายตัวน้อย
ลงไปยังนับหนึ่งไม่ถึงสิบเลย
อุ้ยทรายกำลังอร่อย
อืม
ตรงไหน
ไม่ต้องปลากินดีว่ะ แต่อันนี้ไม่ไม่ไม่โดนแล้ว
อ่ะ
เอ้ยโดนโดนโดน หนักครับ ได้ตัวครับ เยี่ยพูดปุ๊บแม่งหนักปั๊บ ได้ครับได้ครับ จังหวะนี้หลุดปะวะ เฮ้ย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 อื้อหือฟาดเลยครับ ไอ้จวดครับ ไอ้จวดไอ้จวดครับ
โอเค
เฮ้ยไอ้จวดกิน เชื่อมือพี่ดิ
อ้าว
รู้อยู่
เออ
บางทีจังว่าปันส่วนเลย
เย้
อุ้ย
แช่ไว้อะ
พี่เบนพี่เบน
เชื่อกูยัง เออวันนี้ก็ทอดได้อะ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวคลิปคลิปนี้ให้ดูตอนปลดนะ ตอนที่มันวิ่งอ่ะ ขึ้นแล้วแต่ตอนที่มันอยู่ในแหไม่ได้ทอด ไอ้ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเป็นหมด
ครับวันนี้บันทึกชีวิตก็ได้ปลามา
กลับแล้ว
อันนี้
กิโลพี่ตั้ม
ปลาทรายล้วนๆนะครับอันนี้ปลาทรายล้วนๆกับอัน
โลฝ่าได้เนี่ย
นี่
นี้ผสมกัน
รวมรวม
นะครับอันนี้
โลฝ่าได้มั้ง
โลฟา อ่ามันมีหลายปลานะครับเดี๋ยวไปดูในคลิปมาครับเพราะว่าตกได้เยอะ
ผลประกอบการเป็นไง ผลประกอบการเป็นไงวันนี้
ผลประกอบการ
ดีเยี่ยมนะถือว่ามานะ
อุ้ยตีกินทุกไม้เลยไม่ใช่เหรอ
เออดีกินตรงไหม
อ่า
ครับก็ตัววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
เจอกันใหม่สำหรับบันทึกชีวิตคลิปหน้าเราจะทำอะไรรอติดตามด้วยนะครับผมฝาก
ครับ ครับฝาก
ครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับเป็นกำลังใจให้พวกเราบันทึกชีวิต
ผลงาน ค่ำคืนนี้ได้ดุด้วย เออ ค่ำคืน